สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยสูตร เม็ดเดียววันที่14วันพุธ เดือน2จะ2567 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า วันที่14กุมภาโอ้โหวันวาเลนไทน์เนาะจ้าสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนี่แอดจอยบ่ได้ลงให้พี่น้อง FC หลายวันเนาะจ้าเพราะว่าแนวทางฮานอยปิดไปเนาะจ้าลงให้ งวดล่าสุดเลยคือวันที่8วันที่8นี่แนวทางของเฮาผ่านไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าให้เด่น7วิ่ง7 7บ่มาจักโต มื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวแอดจอยบ่มีผลสรุปให้เด้อจ้าเด้อมื้อนี้บ่ขอสรุปผลให้เด้อจ้าเพราะว่า บ่ได้ลงให้หลายวันเนาะจ้าลงให้แต่สูตรมัดรวมเนาะจ้าสำหรับ ฮานอยของเฮาจ้า มื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดเนาะจ้าให้เด่นตัวเดียวแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้ารอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะจ้ามื้อนี้วันที่14วันพุธมีแนวทางลาวพัฒนาด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมกับฝากคำเตือนไว้นิดนึงเนาะจ้าแอนจอยกาให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบกะคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบกะสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า แนวทางตัวเลขมีเขามีรูดจ้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่4เด่น4วิ่งลูดจ้า จับให้8คู่จ้า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวปกติจับคู่ให้10คู่แต่ว่าแอดจอยตัดออก2คู่เหลืออยู่8คู่เอา8คู่พอจ้า จับคู่เด่น4วิ่งรูด4มี40 41 42 43 46 47 48 49สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า มาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนนะจ๊ะเพื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกัน แอดจอยขอเน้นอยู่ที่48 49 40 42 สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามัดรวมกันสำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือรวม4น้อยเนาะจ้าเฉพาะกิจถึง VIP เส้นเดียวกันจ้าหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามาติดตามรับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจ้าบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาลาวสตาร์ฮานอยสองสูตรมัดรวมกับเม็ดเดียวจ้าแล้วก็แนวทาง รัฐบาลไทยเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า